Apple เคลื่อนไหวแล้ว Apple ออกแถลงการขอโทษคนไทยพร้อมยุติการเผยแพร่โฆษณาในซีรีส์ The Underdogs นะคะเนื่องจากว่าไม่ได้นำเสนอวิถีประเทศไทยในปัจจุบันอย่างที่มันเป็นจริงครบถ้วนและเหมาะสม รายละเอียดแถลงการของ Apple บอกว่าเนื่องจากซีรีส์โฆษณา The Underdogs เนี่ยถือเป็นผลงานชิ้นที่ 5 ในซีรีส์นี้เราทำงานใกล้ชิดกับบริษัทในประเทศไทยเพื่อสร้างและผลิตชิ้นงานโฆษณาแล้วถ่ายทำในประเทศไทยเราก็มุ่งหวังว่ามีความตั้งใจจะถ่ายทอดวัฒนธรรมหอกมึงนะและมุ่งมุมมองความคิดในแง่ดีของประเทศไทยบ้านะเราขออภัยนะที่โฆษณาชิ้นนี้ไม่ได้นำเสนอวิถีชีวิตของประเทศไทยที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้อย่างครบถ้วนและเหมาะสมนะตอนนี้เราได้ดำเนินการยุติการเผยแพร่โฆษณาแล้วก็ดี
อืม
สมน้ำหน้ามาดูเรื่องนี้จากเรื่อง Apple ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอย่าลืมนะมันมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขามีคนแนะนำว่าแกไปซื้อบริษัทผลไม้สิ
อืม
แล้วเขาก็เลยซื้อหุ้นบริษัทผลไม้นี้เอาไว้เพื่อเอาไว้แบบ เอาไว้ใช้ชีวิตในบั้นปลายแล้วหุ้นบริษัทผลไม้ที่เขาซื้อนั่นคือ Apple
อืม
จำได้ไหมมาจากหนังเรื่องอะไร
เรื่องอะไรฮะ
ที่ทอมแฮงค์เล่นอ่ะForrest Gump แล้วฮามากเป็นช็อตที่ฮามาก
อืม
ผมก็ใช้ชีวิตต่อจากนี้ไปสำหรับชีวิตอย่างสมถะก็ซื้อหุ้นบริษัทเกษตร
ซื้อผลไม้
แล้วก็ เปิดตู้จดหมายมาว่าเงินปันผลมาหัวกระดาษเป็นแอปเปิลนะ
แอปเปิล
ก็ด่าเลย Forrest Gump เนี่ยตลก
คุณปราดสามสีแกบอกประเด็น Apple ขออนุญาตเติมนิดหนึ่งนะครับประเด็นที่
จ้า
Apple ทำพลาดมากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการทำให้เห็นภาพบรรยากาศเมืองร้อนอะไรหรอกนะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของการถ่ายทำที่เขาพลาดจริงๆคือเขาสามารถถ่ายทอดความโกลาหลตามบทโดยที่ไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ประเทศไทยมันดูต่ำลงไปมากขนาดนั้นก็ได้แต่เขาเลือกที่จะกดให้ประเทศไทยดูต่ำกว่าปกติเพื่อให้อุปกรณ์สื่อสารของเขาดูมีชีวิตชีวาท่ามกลางความไม่สะดวกใดๆของประเทศไทยเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันดูเฟกและมันทำร้ายจิตใจคนไทยเยอะมาก
อืม
เวลาผมพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยทำให้คนเราเห็นข้อเสียของแต่ละเรื่องว่ามันใหญ่โตมากถึงข้อดีมันจะมีก็ตามที่พูดแบบนี้เพราะอยากชี้ให้เห็นว่าเราพยายามมองรอบด้านแล้วจริงๆข้อดีข้อเสียชั่งน้ำหนักแล้วเห็นว่าโฆษณา Apple นี้มันไม่โอเคผมยกตัวอย่างตอนที่ผมเดินทางไปต่างประเทศแถวรัสเซียถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเช็กสนามบินที่นั่นเป็นภาษารัสเซียโดยประมาณซึ่งผมอ่านไม่ออกเลยแล้วมันไม่มีภาษาอังกฤษแต่สนามบินเขาดีนะสวยงามตามท้องเรื่องแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดความโกลาหลท่ามกลางความสวยงามเหล่านั้นก็คือเราต้องเรียนรู้ภาษาของเขาโดยที่เราเองไม่มีความรู้จากภาษาที่นั่นไงเห็นไหมครับจริงๆแล้วมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้ประเทศไทยดูแย่ขนาดนั้นเพื่อจะสื่อสารเรื่องความโกลาหลถ้าอยากได้ความโกลาหลแบบวุ่นวายแออัดไปถ่ายทำที่อินเดียก็ได้นะหรือถ้าจะเอาประเทศไทย Size mini ก็ไปถ่ายทำที่กัมพูชาก็ไม่ว่า เพราะคุณอาจจะได้สิ่งที่คุณต้องการมากกว่าที่จะมา fake ในประเทศไทย คุณสังเกตความรู้สึกของคนไทยที่มีต่อภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้สิ คือหลักๆ มันไม่ใช่อารมณ์โกรธนะ และผมเชื่อว่าหลายคนมีสติมากพอที่จะวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ได้ว่า ยอมรับว่ามันทำให้คนไทยเสียศรัทธาต่อ Apple จริง
อื ม
ๆ มันไม่ใช่เรื่องการชาตินิยมหรืออะไรเลย มันแค่เหมือนถูกลากไปตบกลางสี่แยกเท่านั้นเอง เราอกหัก จริง ๆ มันมีโฆษณาหรือหนังภาพยนตร์หลายเรื่องที่นำเสนอคอมเมนต์คล้ายๆ กันอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง Hangover ที่มาหลงอยู่ในประเทศไทย
เออ
ในสภาพที่บ้านเมืองมันมีดีมีเลวอะนะ
เออ
แต่คนไทยก็ไม่รู้สึกว่า
เออ
Hangover มันเกินจริงไง เพราะเรารู้ว่าซอยคาวบอยหน้าตาเป็นยังไง แหล่งอโคจรมันเป็นยังไง เมื่อมันถูกถ่ายทอดออกมาตามความเป็นจริง เราก็ยอมรับ แต่สิ่งที่ Apple ทำตอนนี้มันคือการด้อยค่าตัวตนของคนไทยในสายตาชาวโลก
อืม
เพราะมันเป็นโฆษณาชวนเชื่อไง เมื่อว่า Apple ดียังใช้ได้ในประเทศที่ล้าหลังแบบนี้เลย ซึ่งนั่นทำให้คนไทยรู้สึกแย่มากๆครับ
ค่ะ